สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเบลอภาพหน้าคนในรูปนะครับ ใช้วิธีนี้ได้บน Android และ iOS เลย ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยทราบกันไหมครับว่าต่อไปเนี่ยอีกประมาณ หนึ่ง ปีเนี่ย พร.บ.คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ จะบังคับใช้นะครับ ถ้าเวลาเราถ่ายภาพในที่สาธารณะนะครับ แล้วมันติดภาพคนอื่นเข้าไปนะครับ แล้วเราเอาไปโพสต์ลงโซเชียลเนี่ย โดยที่คนที่อยู่ในภาพเนี่ยเขาไม่ได้อนุญาตนะครับ คนที่ถ่ายรูปเอาไปโพสต์เนี่ยอาจจะถูกจับและปรับได้นะครับ แล้วก็กฎหมายเนี่ยเขามีผลทั่วโลกเลยนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่จะช่วยในการเบลอรูปภาพบน Android และ iOS นะครับที่เป็นหน้าคนได้ง่ายๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นแอปพลิเคชันอะไรนะครับ อ่าแอปพลิเคชันที่จะแนะนำกันในวันนี้นะครับก็สามารถใช้แอปนี้ทั้ง Android และ iOS เลยนะครับ โหลดแอปพลิเคชันมาแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยแตะนะครับมาที่รูป รูปนี้นะฮะ ให้รูปกล้องเลยฮะ เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำการแตะมาที่ รูปถ่ายตรงนี้ในกรณีที่เราถ่ายรูป ไว้แล้วนะครับ หรือเป็นรูปที่โหลดมาจากเน็ตก็ดีนะครับ หรือว่าอยู่ในเครื่องเราก็ดีนะครับ แต่ถ้าใครต้องการถ่ายสดๆก็เนี่ยนะฮะแตะปุ่มกลางก็เป็นการถ่ายรูปไปนะครับในที่นี้ผมจะใช้ รูปที่ผมโหลดไว้แล้วกันนะครับอ่ะสมมุติว่าเอาเลือกรูปมานะคะ ทีนี้เราจะเบลอหน้าคนยังไงนะครับ แอปตัวนี้จะช่วยในการเบลออัตโนมัติเลยนะครับ เพียงเพื่อนๆเนี่ยมาแตะที่สัญลักษณ์ นี้นะครับ เมื่อแตะแล้วนะครับให้ทำการกดมัวหน้าเนี่ยนะฮะปกติแล้วเนี่ยมันจะยังไม่ได้ทำงานอยู่เราก็แตะเลยนะครับ แอปจะทำการประมวลผลนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะทำการเบลอหน้าทุกคนที่อยู่ในแอปเลย แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีบางหน้าไม่ถูกเบลอนะครับหรือเราต้องการ ทำการเบลอส่วนอื่นนะครับเพื่อนๆสามารถใช้นิ้วเนี่ยนะครับวาด ไปบนนี้ได้นะฮะเมื่อพอใจแล้วนะฮะก็กดมุมบนขวานะคะที่เป็นเครื่องหมายถูกเลยนะครับ อ่า เมื่อกดมาหน้านี้จะกลับมาหน้าแรกนะครับ ถ้าเราจะเอารูปไปใช้นะครับ เพื่อนๆก็กดเครื่องหมายนี้นะครับ เป็นการเซฟรูปนะครับ หรือจะ crop ตัดอะไรก็แล้วแต่นะฮะ อ่าแล้วก็จะเป็นการ เซฟรูปลงไปอยู่ใน มือถือแล้วนะครับ ทีนี้ก็สามารถเอาไปโพสต์ลงโซเชียลได้แล้วนะครับ โดยที่ไม่ผิด พ.ร.บ.คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับสามารถโหลดได้จาก App Store หรือ Play Store ได้เลยนะครับแอป Signal จริงๆเนี่ยมันเป็นแอปสำหรับแชทนะฮะแต่มันมีฟังก์ชันที่ช่วยในการเบลอหน้าคนมานะ แล้วผมเห็นว่าเออใช้งานง่ายนะฮะก็เลยมาแนะนำกันไว้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมพร้อมกดลูกกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ